ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเนาะ อืม จะแจกรหัสนะ เวลก็ตามนี้เลยนะครับ หกร้อยสามสิบหก นะ ถ้าเอ่มซับถึง หกสิบ ก็จะแจก ถ้าซับถึง ห้าสิบ ก็จะแจกนะครับ หรือ หกสิบ ก็แจกนะครับ แถมจะแจกสองรหัสด้วย ถ้า ถ้าถึง หกสิบ จะแจกอีกรหัสหนึ่งนะ ใช่ ถ้าถึง หกสิบ อ่ะ เออ ใช่ นะ อืม ก็ ยากไปค่าหัวก็มีประมาณนี้นะครับ สองแสนเก้า สีมัน มันน่าจะเป็นไก่กับตันก็ผ้าคลุมโดฟามิงโก้นะ และก็เป็นหมัดสายฟ้านะครับ อืม ใช่ ถ้าซับถึง ห้าสิบ ก็จะแจกรหัสนี้ ถ้าซับถึง หกสิบ ก็จะแจกรหัสเวลสามร้อย ร้อยเกือบสี่ร้อยนะครับ ใช่ ใช้ผลน้ำแข็งถาวรนะ อันนี้ผลแสงถาวรนะครับ ใช่ นะ เออ แล้วถ้ามันถึง ห้าสิบซับเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะดูนะครับ ถ้ามันเลยผมก็จะแจกรหัสไก่ ไม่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  ถ้ามันเลยก็จะแจกรหัสนี้เหมือนเดิม แต่มันจะเพิ่มมาเวลหนึ่ง หรือสิบเวลนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้รู้ ผมจะแจกรหัสนี้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ มันน่าจะเป็น เอ่อ ตอนที่ ตอนที่ซับผมถึง ห้าสิบ นะครับ ใช่ ถ้าซับถึง ห้า ถ้าซับถึง ห้าสิบ ก็จะแจกนะครับ อืม อืม ใช่ ถ้าถึง หนึ่งร้อย ผมก็จะแจกรหัส เวล เวล เวลประมาณเท่าไหร่เนี่ยแหละ พันสาม พันสี่นี่แหละ ใช่ ถ้าครบ หนึ่งร้อยซับ เอ๊ะ ถ้าครบ เออ นั่นแหละ ถ้าครบ หนึ่งร้อยซับ ไม่งั้นก็แจกไปร้อย ถ้าครบ หนึ่งร้อยซับ ใช่ มา ก็ไปก่อนละกันทุกคน บายบาย คลิปนี้ขอประมาณ สิบไลค์ละกัน เออ